สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา วิเคราะห์โครงสร้าง truss ครับสำหรับการใช้ซอฟต์แวร์วิเคราะห์โครงสร้างครับ นี่เป็นรูปโครงสร้าง truss ที่เราได้มาวันนี้นะครับ จุดแรกที่จะเริ่มนะครับเป็น node นะครับ node เริ่มเราจะเริ่มนับจากจุดซ้ายสุดนับเป็นพิกัดครับ node จากรูปนี้จะมีทั้งหมด หก พิกัดนะครับ ก็คือจุด A จุด B จุด C จุด D จุด E แล้วก็จุด F นะครับ เราจะเริ่มนับ พิกัดแรกก็คือจากจุดซ้ายสุดก็คือจุด A ครับ จุด A ก็จะมีนี่ครับ เราก็จะไปดูในตาราง coordinate data นะครับ เราจะเริ่มนับจากจุด A นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุด A x โดยถ้าไม่ขึ้นลงในแนวแกน y ก็จะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ไม่ขึ้นลงในแนวแกน x ก็จะเป็นศูนย์นะครับ โดยจุด A นี่ก็จะให้เริ่มเป็นจุดศูนย์ ศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ จุด B นะครับ จุด B ก็จะไปทางแกน x ห้า นะครับ แล้วก็ไปทางแกน y ไปทางแกน y ไม่มีจุดขึ้นลงก็ให้เป็นศูนย์นะครับ ต่อไปจุด C นะครับ จุด C นะครับ โดยไปทางแกน x นะครับ สิบห้า ครับ นี่ครับ แล้วก็ไปทางแกน y ไม่มีขึ้นลงก็เป็นศูนย์ครับ ต่อไปเป็นจุด D นะครับ จุด D ก็ x เป็น สิบห้า นะครับ เอ้จุด D x เป็น สิบห้า นะครับ แล้วก็โครงสร้างไม่ขึ้นลงในแนวแกน y ก็เท่ากับศูนย์ครับ นี่ครับ ต่อมาเป็นจุด E x เป็น ห้า นะครับ ในแนวแกน x จุด D นะครับ เอจุด E นะครับ x เป็น ห้า ครับ แล้วก็ y นะครับ ในแนวแกนก็เป็น ห้า ครับ จุดนี้ครับ ต่อไปเป็นจุดสุดท้ายคือในแนวแกน x ก็คือ สิบ ครับ นี่ครับ ส่วนในแนวแกน y ก็จะเป็น ห้า ครับ ต่อไปนะครับ เราจะดูที่ Nodal distance นะครับ Node distance นะครับ ก็คือ นับจากจุดที่เป็น hinge นี่ครับ เราจะเริ่มจากจุดที่เป็น hinge แล้วก็เป็น roller นะครับ โดยจะมี สอง จุดก็คือจุด A และจุด D นะครับ โดยจุด A จะในแนวแกน x ก็คือ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ในแนวแกน y ก็เป็น หนึ่ง ครับ ส่วนจุด D ที่เป็น roller ครับ ในแนวแกน x ก็เป็น หนึ่ง แล้วก็แกน y ก็เป็น หนึ่ง ครับ ต่อไปนะครับ number of element นะครับ เราจะเริ่มนับจากแนวนอนต่อด้วยแนวเฉียงแล้วก็แนวตั้งนะครับ element connect ก็จะจุด element ก็คือมันจะมีทั้งหมด เก้า จุดนะครับ นี่ครับ โดยเริ่มนับจากจุดนี้ครับ จุดที่ หนึ่ง จุดที่ สอง จุดที่ สาม เริ่มนับจากแนวนอนนะครับ ต่อไปจะต่อด้วยแนวเฉียงนะครับ แนวเฉียงก็คือ สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วก็จะจบด้วยแนวตั้งนะครับ ก็คือ แปด และ เก้า ครับ โดยจะมี head node แล้วก็ tail node นะครับ จะเริ่มจากนับจากหัวไปท้ายนะครับ จุดที่ หนึ่ง นะครับ head node คือจุดที่ หนึ่ง นะครับ head node ก็คือ A ไป B นะครับ ก็คือ A นะครับ ส่วน tail node ก็คือ B จุดที่ สอง นะครับ นี่นะครับ head node คือ B แล้วก็ tail node เป็น C นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่ สอง เรานับจากซ้ายไปขวานะครับ ส่วนจุดที่ สาม จุดที่ สาม นะครับ นี่ครับ tail node ก็คือ C ส่วนเอ่ย head node ก็คือ C ส่วน tail node ก็คือ D นะครับ ต่อไปจุดที่ สี่ นะครับ จุดที่ สี่ นะครับ head node จุดที่ สี่ head node จะเป็น E ส่วน tail node ก็จะเป็น F นะครับ นี่ครับ จุดที่ สี่ ต่อไปเป็นจุดที่ ห้า นะครับ จุดที่ ห้า ก็ head node จะเป็น A แล้วก็ tail node จะเป็น E นะครับ จุดที่ หก Head node จะเป็น E tail node จะเป็น C นี่ครับ จุดที่ หก Head node จะเป็น E tail node จะเป็น C เพราะเรานับจากฝั่งซ้ายไปจากฝั่งขวาครับ จุดที่ แปด เอ้ยจุดที่ เจ็ด ครับขออภัย ก็ Head node ก็จะคือ F ส่วน tail node ก็จะคือ D นะครับ ดูจากในตารางครับ Head node คือ F tail node คือ D จุดที่ แปด นะครับ จุดที่ แปด นะครับ Head node คือ B tail node คือ E นะครับ นี่ครับ จุดที่ แปด B แล้วก็ E นะครับ ส่วนจุดที่ เก้า นะครับ Head node จะเป็น C ส่วน tail node จะเป็น F นะครับ Head node จะเป็น C tail node จะเป็น F นี่คือจุดที่ เก้า นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปคือ material property นะครับ number of material set จะมีทั้งหมด สอง เซตนะครับ ไปดูตาราง property ก็เซตที่ หนึ่ง แล้วก็เซตที่ สอง นะครับ เราจะเอามาจากตรงนี้ครับ ชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ โดยเราจะแปลงหน่วยจาก K เค เอส ซี มาเป็นกิโลกรัมต่อเมตรนะครับ นี่ครับ นี่ โดยจุดที่ หนึ่ง ครับ E จุดที่ หนึ่ง นะครับ โดยมีพื้นที่เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยจุดที่ สอง E จะมีพื้นที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ ต่อไปจะเป็น load node node load นะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด สอง จุดนะคือ เรามีโดยจุด E นะครับ โดยเราจะดูจากจุด E นะครับ นี่ครับ โดยจุด E นะครับ มีแรงกระทำในแนวตั้งนะครับ ก็จะมีค่า เอฟ เอ็กซ์ เป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไม่มีแรงกระทำในแนวแกน y ก็ขีดไว้ครับ แล้วก็จุดที่ สอง เป็นจุด C นะครับ โดยมีแรงกระทำในแกน y แต่ว่าไม่มีแรงกระทำในแนวแกน x นะครับ จุด C ก็จะ fx ก็จะเท่ากับไม่มีแรงกระทำนะครับ ส่วน fy ก็เท่ากับลบ สองจุดห้า t ก็คือจุดนี้นะครับ ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ครับผมครับ